แต่ที่พูดอยู่นี่มันเป็นอาการจิต เข้าใจไหม ที่มีอารมณ์อยู่นี่ก็เป็นอาการจิต อารมณ์สงบก็เป็นอาการจิต อารมณ์เฉยๆก็เป็นอาการจิต อารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ก็เป็นอาการจิต เข้าใจไหม ความทรงจำมันเป็นอาการจิต แม้แต่ที่รู้อยู่นี้ก็เป็นอาการจิต เข้าใจไหมจิต เมื่อจิตได้ฟังแบบนี้ จิตได้เห็นว่า เอ้า มันไม่ใช่เรา มันก็โพล่งขึ้นมาจิตหลุดคลายออกจากวัฏทุกข์วัฏฏะแห่งการปรุงแต่ง จิตจะไม่ยึดเสียงนี้อีกต่อไป ในวันที่พระอาจารย์แจ้ง จนถึงทุกวันเนี้ย มันเห็นเสียงที่พูดเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มันไม่ใช่เสียงอีกต่อไปอ่ะ มันเป็นเพียงอาการกระเพื่อมของธรรมชาติใสๆที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ในความใสๆที่มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราเข้ามาอยู่ในหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง เรารู้เลยว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์เนี่ย มันเดินเองอ่ะ และโปรแกรมของหุ่นยนต์มันก็ไม่ใช่โปรแกรมเราอ่ะ เรารู้เลยว่ามันคิดเอง มันนึกเอง มันมีอารมณ์เอง มันรับรู้เอง มันขยับเขยื้อนเอง มันทำงานเองหมดเลย ในวันที่พระอาจารย์ขับรถเทสลามา8 ปี พระอาจารย์เพิ่งรู้ว่ารถเทสลามันขับของมันเอง พระอาจารย์น้ำตาไหลเลย เคยเข้าใจว่าเราขับรถเทสลานะ ที่ไหนได้มันขับเอง พระอาจารย์นั่งอยู่เฉยๆ ดูสิ ธรรมะมันง่ายไหม พวกเราเข้าใจธรรมะไหม มันง่าย มันง่ายตรงที่ว่าแค่รู้ธรรมชาติที่มันปรากฏตอนนี้ เหมือนที่พระพุทธเจ้านั่งรู้ธรรมชาติอ่ะ ท่านหยุดการปฏิบัติหมดเลย ท่านแค่นั่งรู้ธรรมชาติ จนท่านเห็นว่าธรรมชาติมันไม่ใช่เราเนี่ย มันทำงานเองหรือเนี่ย จิตก็หลุด แล้วก็แจ้งก็โพร่งต่อธาตุบริสุทธิ์ จิตได้รู้ว่าตัวเองคือธาตุบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปบรรลุอะไรที่ไหนใหม่เลย พระองค์ได้รู้ว่าพระองค์คือธาตุบริสุทธิ์ พระองค์คือธาตุบริสุทธิ์ที่มีอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้น แต่พระองค์กลับไม่เคยรู้ว่าตัวเองคือธาตุบริสุทธิ์ ไปหลงเข้าใจว่าตัวเองคือรูปนาม พวกเราก็เหมือนกัน พระอาจารย์ก็เคยเข้าใจว่าพวกเราเป็นมนุษย์นะ เป็นผู้ชายนะ แต่พอได้ เห็นว่าที่รู้อยู่นี้ที่คิดอยู่นี้มันไม่ใช่เราอ่ะ มันพังทลายหมดออกจากหัวใจ มันร้องไห้ มันกลายเป็นพระไร้นาม